Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆเลยว่าทุกท่านนะครับกลับมาตามนัดครับสำหรับการแนะนำวิธีการไลฟ์ YouTube สำหรับคนใช้การ์ดจอ NVIDIA นั่นเองนะครับง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเติมนะครับเราใช้ฟีเจอร์ที่มีมาให้แล้วนะครับนั่นก็คือซอฟต์แวร์ GeForce Experience นะครับติดตั้ง driver เนี่ยก็จะมีตัวซอฟต์แวร์นี้ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับเกมเมอร์หลายท่านได้ลองใช้แล้วเนี่ยก็พบว่ามัน simple มันง่ายมากนะครับเหมาะสำหรับการเล่นเกมเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยสัมผัสนะครับไม่เคยได้ลองใช้นะครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าวิธีการไลฟ์ YouTube เนี่ยมีวิธียังไงบ้างแล้วก็สามารถปรับแต่งอะไรยังไงได้บ้างครับ
เอาละฮะสำหรับการไลฟ์ YouTube นะฮะเราจะใช้ซอฟต์แวร์ GeForce Experience นั่นเองครับแน่นอนว่าสำหรับการถ่ายทอดสดเนี่ยเราจะใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Share Overlay นะครับเราแนะนำกันไปแล้วแบบละเอียดนะครับรวมไปถึงการแนะนำการไลฟ์ Facebook ด้วยนะฮะสำหรับการไลฟ์ YouTube ครับลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับการไลฟ์ Facebook นะครับก่อนอื่นที่จะต้องเรียกในส่วนของหน้าเมนูขึ้นมานะครับกด Alternate Z บนคีย์บอร์ดครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้อันนี้นะครับเรียกว่า Share Overlay นะครับเมนูหลักๆที่เราจะใช้วันนี้คือ broadcast นะครับหรือว่าการถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับสำหรับการ set up ครั้งแรกนะครับต้องเข้าไป login account YouTube ก่อนนะครับเข้าที่เมนูฟันเฟืองเลยแล้วก็เมนู connect นะครับบริการด้านล่างสุดครับเป็นบริการ YouTube นะครับทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานครั้งแรกแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยสามารถ broadcast หรือว่าถ่ายทอดสดได้เลยนะครับสะดวกมากนะครับล็อกอินเสร็จเรียบร้อย back ออกมานะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเมนู broadcast ตรงนี้นะครับสามารถที่จะกด start ได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดก็คือเป็นการตั้งชื่อคลิปนะครับตั้งชื่อของการไลฟ์ในครั้งนี้นะครับ location ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้นะครับเราจะต้องทำการไลฟ์นะครับบน Channel YouTube เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Facebook เนี่ยตรง location ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะถ่ายทอดสดไปยังโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวนะครับหรือว่าไลฟ์ไปยังเพจที่เราบริหารอยู่นะครับผมก็สำหรับ YouTube เลือกไม่ได้นะตามนี้นะครับถัดมาก็จะเลือกในส่วนของรูปแบบของการแสดงผลนะครับว่ากำหนดสิทธิ์ให้ใครเห็นได้บ้างนะครับเป็น private ก็คือเราเห็นคนเดียวเป็น unlist นะครับก็คือไม่ได้อยู่ในรายการนะครับสำหรับการไลฟ์ก็จะไม่ได้โชว์ใน Channel ของเรานะครับเราจะต้องเอาลิงก์ในการไลฟ์นะครับส่งไปให้คนอื่นนะครับเพื่อให้คนคนอื่นเขามาดูนะครับตรงนี้หรือว่าเป็น public ครับเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นอันนี้ก็แล้วแต่สามารถเลือกได้นะครับก็กด go live เนี่ยก็คือสามารถถ่ายทอดสดได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปไลฟ์กันจริงๆเนี่ยก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์เนี่ยเรามาปรับแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ไปดูผลลัพธ์ทีเดียวกันเลยนะครับเอาละครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูผลลัพธ์กันจริงๆนะฮะผมจะทำการปรับแต่งนะฮะให้มันเสร็จไปเลยแล้วก็ไปดูผลลัพธ์ทีเดียวนะครับสำหรับการปรับแต่งเนี่ยสามารถปรับแต่งได้หลายๆส่วนนะครับเข้าเมนูฟันเฟืองนะครับเลือกที่ H U D Layout นะครับตรงนี้ผมจะให้มันโชว์ในส่วนของเว็บแคมนะฮะกล้องเว็บแคมนะครับ เพื่อให้มี activity ขณะที่เราถ่ายทอดสดนะครับ ผมเอาไว้มุมซ้ายล่างนะครับ เลือกเป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ Status Indicator ตรงนี้นะครับเป็นการแสดงว่าตอนนี้สถานะการทำงานของโปรแกรม Share Overlay เนี่ยทำอะไรอยู่นะครับ มีการไลฟ์อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นการเช็คไปในตัวด้วยนะฮะ ก็เปิดไว้ก็ได้นะฮะ ถัดมาครับเป็น เอฟ พี เอส Counter ผมเอาไว้มุมขวาบนนะครับ มุมขวาบน เพื่อเช็คว่าตอนนี้ เอฟ พี เอส ในขณะที่เราเล่นเกมเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น viewer นะครับ เป็นยอดวิวนะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาดูไลฟ์ของเรานะครับ เปิดไว้ก็ได้นะผมเซตตามนี้นะฮะสี่มุม ตามนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปเซตตามต้องการได้นะครับ เสร็จแล้ว back ออกมา ถัดมาฮะผมจะมาใส่ custom overlay นะครับ หรือว่าเป็นภาพนะครับที่เราปรับแต่งขึ้นมาเองเนี่ยซ้อนเข้าไปขณะที่เรามีการถ่ายทอดสดนะครับ เลือกที่เมนู broadcast นะครับ ตรงนี้ผมเลือกไฟล์มาแล้วนะครับ ผมทำไฟล์มาให้ได้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผม add ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะฮะ มาเลือกตรงที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์นะครับที่เราได้ทำการเซฟไว้นะครับ ขออนุญาตเลือกไฟล์นะฮะ desktop นี่ฮะผมเลือกมาแล้ว สาม ไฟล์นะฮะ อันนี้ทีมงานของเราทำมาให้นะฮะ ไฟล์ที่หนึ่งครับ ไฟล์ที่ สอง แล้วก็ไฟล์ที่ สาม นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองทำ Custom Overlay เองนะครับ เช่นใส่โลโก้โลโก้ใส่ชื่อรายการใส่ผู้สนับสนุนใส่สปอนทรงสปอนเซอร์เนี่ยเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ Custom Overlay นะครับ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะไลฟ์แล้ว แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูว่าการเปิดปิด Custom Overlay เนี่ยเป็นยังไงนะครับ มาดูที่เมนู Keyboard Shortcut นะครับ เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ Custom Overlay นะครับเขาบอกว่าวิธีการเปิดปิดเนี่ยกด Alternate เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็รูปสามรูปที่ผมเลือกไปตะกี้ ถ้าจะสลับกันเนี่ย ระหว่างที่เราถ่ายทอดสดเนี่ยกด Ctrl หนึ่ง Ctrl สอง Ctrl สาม ตามนี้อ่ะจำสี่ shortcut ตรงนี้ไว้นะครับเผื่อเราได้ใช้ในขณะที่ถ่ายทอดสดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ทันทีนะฮะโอเค รายมายาวเลยเรามาไลฟ์เลยดีกว่านะครับ เลือกเมนู Broadcast นะครับ เลือก Customize นะครับเพื่อจะปรับแต่งในเรื่องของความละเอียดนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับ เลือกเป็นบริการ YouTube นะครับสำหรับโปรไฟล์ของเขาเนี่ยมีให้เลือก สี่ โปรไฟล์ด้วยกันนะครับ มี Low Medium High แล้วก็ Ultra ส่วนใหญ่นะครับ การถ่ายทอดสด YouTube เนี่ยเขาจะใช้เป็นความละเอียด High นะครับ ก็คือเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่าจะ Custom เองก็ได้นะครับ ตรงนี้สูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สอง เค นะครับสำหรับ frame rate เนี่ยเลือกได้แค่ สอง แบบนะครับ เป็น สามสิบ กับ หกสิบ อ่ะผมเลือกเป็น High ไว้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ bitrate ก็ปรับได้ตามต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็กด Save โอเค มากดที่ Start นะครับ เลือกบริการ YouTube ตั้งชื่อคลิปให้เรียบร้อยนะครับ Test Share Overlay นะครับ เหมือนเดิม ผมเซตเป็น Unlist ไว้แล้วกันนะครับ ใครเซตอะไรตรงนี้ก็ตามต้องการครับ เป็น Public ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะสามารถไปปรับได้ทีหลังนะ ตรงนี้สามารถไปปรับได้ขณะที่เราไลฟ์ด้วย เสร็จแล้วกด Go Live นะครับ จะมีกล่องข้อความขึ้นมาครับ Broadcasting to YouTube has start นะครับ ที่มุมขวาบนตอนนี้ YouTube Live ได้เริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับ เข้าไปเช็คใน YouTube หน่อยนึงนะฮะ นี่ฮะ เข้า Account ส่วนตัวนะครับ มุมขวาบนเนี่ยจะเป็น Account ส่วนตัวของเรานะครับ เลือกที่สตูดิโอผู้สร้างนะครับ มาดูที่การสตรีมมิ่งแบบสดนะครับ คลิกด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ลงเนี่ย แล้วก็มาดูที่เหตุการณ์นะครับ นี่ฮะ ตะกี้ Test Share Overlay เนี่ยที่เราเซตไว้ตรงเนี้ยได้ถ่ายทอดสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ
แล้วก็มาดูที่เหตุการณ์
นี่ฮะที่เหตุการณ์นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงฮะ เสียงมันซ้อนกันนะครับ ปรับความละเอียดเป็น Full เอช ดี ได้ตามต้องการนะครับ อันนี้ผมเซตไว้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหม ก็เซตได้สูงสุดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะครับ นี่ฮะ สังเกตได้ว่าจะมีแถบเขียวด้านบนด้านล่างด้วยนะ อันนี้ที่ผมเซต Share Overlay ไว้นั่นเองนะครับ โอเค ไปลองเกมดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามา test กันในเกม Battlefield หนึ่งนะฮะ ขอปรับให้เป็นเต็มหน้าจอหน่อยอ่ะโอเค มาละ อยู่อยู่กันในเกม Battlefield หนึ่งนะฮะ ไปลองเล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูไลฟ์ใน YouTube มันจะมันจะเป็นยังไงนะฮะ ลองเล่นสักนิดหนึ่งนะฮะ จริงๆ ตรงนี้เขาต้อง stealth กันนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปเลย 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 อืม หรือบอกไปฮะสำหรับการ์ดจอที่เราใช้ในการไลฟ์วันนี้เนี่ยจะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ ค่อนข้างจะครบเครื่องครับ เล่น Battlefield ปรับ High แล้วก็ live stream ไปได้ด้วยนะครับ ลื่นๆ ลื่นๆ นะฮะ หกสิบ เฟรมตลอดนะครับ สังเกตได้ว่า หกสิบ เฟรมตลอดกิน ซี พี ยู ไม่เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ แต่กินแรมเอาเรื่องอยู่นะฮะ โอเค เล่นไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า เฮ้ย เดี๋ยววิ่งก่อน วิ่งก่อน หาที่กำบัง อืม เล่นไปสักนิดหนึ่งนะฮะ อุ้ย อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน นี่ โอเค เราออกไปดูในส่วนของ YouTube Live นะครับ ที่เราได้ถ่ายทอดสดไว้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นหมวด Playback นะครับ ก็คือให้เราดูวิดีโอที่เราไลฟ์มาตะกี้นะครับ ย้อนหลังนะครับ สามารถเช็คไฟล์ได้ว่าไลฟ์ที่เราไลฟ์ไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนถ้าจะให้มันเป็น Real Time นะครับ ให้มาคลิกตรงที่ตรงนี้ฮะ ข้ามไปที่การถ่ายทอดสดนะครับ คลิกให้มันเป็นปุ่มสีแดง นี่ฮะ ตอนนี้จะเป็นโหมด Real Time แล้ว มันจะมี delay อยู่นิดนึงนะครับ จากการที่เราไลฟ์เนี่ย แต่ว่าเนี่ย อันนี้จะเป็นอยู่ในโหมด Real Time ละ ประมาณนี้นะฮะ เราเปลี่ยน Custom Overlay กันดูบ้างดีกว่า เข้าเกมฮะ เพื่อเห็นชัดหนึ่ง เรามาลองเข้าเกมไปเปลี่ยน Custom Overlay กันดีกว่านะครับ เพื่อให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับจำกันได้ใช่ไหมกด Control หนึ่ง สอง สาม ตะกี้อยู่แบบที่หนึ่งนะครับ ผมจะกด Control สอง นะครับ เป็นแบบที่สองนะฮะ อืม มันจะมี delay นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เขาดู เปลี่ยนเป็นแบบที่สามดูนะฮะ เป็น Control สาม โอเค นะครับ เลื่อนไปดูนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เท่ากับว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดสดไปได้ แล้วก็เปลี่ยนรูป Custom Overlay ไปได้เรื่อยๆนะครับ ตามที่เราเซตไว้ได้สูงสุด สาม แบบนะครับ เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนธีม เปลี่ยนรูปแบบรายการอะไรก็ว่าไปโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องกดหยุดถ่ายทอดสดนะฮะ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ กลับออกไปดูในส่วนของ YouTube Live นะฮะ เลือกเป็น เดี๋ยวนะฮะ เป็นโหมด Playback ดีกว่านะครับ จะได้ดูนี่ครับ อันนี้ Custom Overlay เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตามที่ผมกด Control สอง แล้วก็ Control สาม นะครับ อันนี้เป็นแบบเป็นแบบที่สองนะ อันนี้จะเป็นแบบที่สามนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าจะไปดูให้ในโหมด Real Time ก็คลิกเลือกที่ปุ่มสดตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ก็จะอยู่ในโหมด Real Time ประมาณนี้นะครับสำหรับการไลฟ์ YouTube ง่ายๆนะครับ จะไม่ต้องใส่ Custom Overlay ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกใส่ได้ตามต้องการตามรูปแบบรายการของน้องๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับหรือบอกไปว่าเราสามารถที่จะเซตค่าอะไรได้เพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์เพิ่มได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเปลี่ยนไปเป็น Public ก็ได้นะครับ แบบ Unlist ก็ได้แบบ Private ก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ค่า default ของเขานะครับ ถ้าเรามีการกดไลค์เนี่ย เขาจะมีการแสดงสเปคนะครับในการไลฟ์ให้เราได้ดูนะครับ แล้วก็สามารถ edit ได้ตรงนี้แล้วก็กดบันทึกนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะแชทนะครับกับคนที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราได้นะครับ ก็เหมือนกับการไลฟ์ YouTube นะครับผ่าน โอ บี เอส หรือว่า XSplit ทุกอย่างนะครับ ก็ใครใช้การ์ดจอ NVIDIA ก็ลองมาใช้กันดูครับสำหรับการไลฟ์ YouTube ง่ายๆผ่าน Share Overlay ครับ
เอาละครับทิ้งท้ายกันไว้สั้นๆนะครับสำหรับการแนะนำในวิดีโอนี้นะครับกับการไลฟ์ YouTube ด้วยวิธีง่ายๆนะครับใครมีการ์ดจอ NVIDIA ก็อัปเดต driver การ์ดจอให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะมีซอฟต์แวร์ GeForce Experience มาให้ใช้งานนะครับค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวิธีการไลฟ์นะครับก็อย่างที่เราได้แนะนำไปนะครับกด Alternate Z เรียกเมนูขึ้นมานะครับ Login Account ให้เรียบร้อยนะครับไปที่เมนู Broadcast ตั้งชื่อคลิปก็พร้อมที่จะถ่ายทอดสดแล้วนะครับทั้งผ่านในส่วนของ YouTube Facebook และก็ Twitch นะครับรวมถึงสามารถปรับแต่งนะครับรูปแบบรายการเป็นในของตัวเองได้นะครับใส่โลโก้โลโก้ใส่ข้อความอะไรก็ว่ากันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นการไลฟ์ YouTube ในวันนี้นะครับอันนี้จะเป็นจอหลักนะครับอยู่ในเกมนะครับมีการเปิดเว็บแคมนะครับแล้วก็อีกจอนึงเนี่ยผมเปิด YouTube ขึ้นมาเช็คสถานะนะครับในการไลฟ์นะครับสังเกตได้ว่าในส่วนของจอแสดงผลนะครับเป็นแบบเดียวกับจอหลักหมดเลยนะครับมีการเปิดเว็บแคมแล้วก็มีการแสดงผลที่เป็น Custom Overlay นะครับก็จะมีแถบเขียวๆมีคำว่า GeForce Experience มีคำว่า Deva Natural นะครับใครที่มีความสามารถในการปรับแต่งกราฟิกก็สามารถทำ Custom Overlay สวยๆ ออกมาเป็นรายการของตัวเองได้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะส่วนใครที่มีข้อเสนอแนะนะครับอยากจะสอบลงสอบถามอะไรก็โพสต์กันไว้ได้ใต้คลิปนะฮะเรากลับมาตอบอย่างแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก